สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เรามีสูตรแต้มรวมมาฝากกันนะครับผม แต้มรวม2ตัวล่างนะครับ ชุดสรุปเราสรุปไปแล้วนะครับ2ตัวล่าง3ตัวบนสรุปไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น สูตรแต้มรวมมาฝากกันให้พิจารณานะครับ เผื่อท่านใดจะใช้เป็นแนวทางนะครับในการ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่า ในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านผู้ชมต้องวิเคราะห์ไตร่ตรองข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ เดี๋ยวเรามาดูสูตรแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ คิดว่าหลายๆท่านก็คงจะทราบนะครับคำว่าแต้มรวม ถ้าท่านไหนไม่ทราบก็ลองดูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไป สูตรนี้นะครับทั้งหมด 11 งวดนะครับ จะผิด 1 งวดเข้ามา 10 งวด แต่ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู 5 งวดย้อนหลังนะครับ ที่เหลือท่านมีเวลาก็ลองย้อนทำดูนะครับ สูตรก็สั้นๆ ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูจากงวดวันที่ 30 ธันวาคมลงมานะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็จะมีแค่ 3 ตำแหน่งนะครับ ใช้หลักแสน บวกหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่ 1 นะครับ แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่ 2 30 ธันวาคมนะครับ หลักแสนคือเลข 5 5 บวก 6 นะครับ เป็น 11 บวก 0 เป็น 11 ได้เลข 1 นะครับ ได้เลข 1 ก็นับเพิ่มไปนะครับ เอา 5 ตัว 1 2 3 4 5 ตัวไหนจะมาเป็นแต้มรวมของงวด ต่อมานะครับ 17 มกราคมนะครับ ออก 4 9 1 7 7 4 2 ตัวล่างออก 6 8 6 บวก 8 นะครับ เป็น 14 อันนี้คือแต้มรวมนะครับ ที่เราเรียกกันว่าแต้มรวม คือ 2 ตัวล่างบวกรวมกันนะครับ 6 บวก 8 เป็น 14 ก็เท่ากับ 4 นะครับ เอาตัวท้ายนะครับ คือเลข 4 นะครับ เป็นแต้มรวม ผลลัพธ์ก็คือเลข 4 นะครับ แต้มรวม งวดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลข 4 หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่ 1 นะครับ คือเลข 2 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 9 เป็น 15 นะครับ ได้เลข 5 5 ให้นับเพิ่มนะครับ เป็น 6 7 8 9 5 ตัว ตัวไหนจะมาเป็นแต้มรวมนะครับ ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ1 กุมภานะครับ ออก 5 8 9 2 2 7 2 ตัวล่างออก 0 6 0 บวก 6 นะครับ ได้ 6 แต้มรวมก็คือเลข 6 เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ1 กุมภานะครับหลักแสนคือเลข5 5บวก9นะครับเป็น14 14มาบวก5เป็น19ได้เลข9นะครับ9นับเพิ่มไปนะครับเป็น10ก็คือ0แล้วก็1 2 3นะครับ5ตัว9 0 1 2 3จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะเป็นแต้มรวมของงวดต่อมานะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ16 กุมภาพันธ์นะครับออก8 7 1 4 0 3 2ตัวล่างนะครับออก94 9บวก4เป็น13นะครับผลของแต้มรวมก็คือ3เรามาดูต่องวดต่อมาครับ หลักแสนรางวัลที่1นะครับคือเลข7 7บวก2เป็น9 9บวก8นะครับเป็น17ได้เลข7 7นับเพิ่มนะครับ8 9 0 1 5ตัวนะครับ8 9 0 1เรามาดูผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ1 มีนาคมนะครับออก8 7 5 9 3 8 2ตัวล่างนะครับออก98 9บวก8นะครับเป็น17ผลของแต้มรวมก็คือเลข7งวดต่อมานะครับ หลักแสนรางวัลที่1นะครับคือเลข8 8บวก4เป็น12บวก0อีกเป็น12นะครับได้เลข2 2เพิ่มไป1นะครับเป็น3 4 5 6นะครับเพิ่มไปทีละ1แต้ม2 3 4 5 6นะครับตัวไหนจะมาเป็นแต้มรวมนะครับ ผลของรางวัลของงวดที่ผ่านมานะครับ16 มีนาคมนะครับงวดที่ผ่านมา ออก503 446 2ตัวล่างออก7 7 7บวก7เป็น14นะครับผลของแต้มรวมก็คือเลข4ทีนี้เรามาดูของงวดวันที่16 มีนาคมนะครับที่ผ่านมานะครับ เพื่อจะหาผลของงวดต่อไปคือวันที่16 พฤษภานะครับงวดต่อไปเป็น16 พฤษภานะครับก็เว้นมา2 เดือนนะครับ16 พฤษภานะครับ หลักแสนรางวัลที่1นะครับคือเลข5มาบวกหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่1คือเลข6 5บวก6เป็น11 11มาบวก4เป็น15นะครับได้เลข5 5 เพิ่มไป 1 นะครับ หรือว่านับเพิ่มไป 5 6 7 8 9 เอา 5 ตัวนะครับ ตัวไหนจะมาเป็นแต้มรวมของงวด วันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ อีก 2-3 วันนะครับ วันที่ 16 พฤษภาก็จะได้ลุ้นกันนะครับว่า จะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้ อันนี้ทำให้ดู 5 งวดย้อนหลังนะครับ ที่เหลือย้อนไปอีกนะครับ ก็จะมีผิดอยู่ 1 งวด ท่านผู้ชมมีเวลาก็ลองย้อนทำดูนะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดู 5 งวด จะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมาเป็นแต้มรวม เดี๋ยวผมจะลอง เอาชุดสรุปมา เทียบ ตัดให้ดูนะครับ อันนี้นะครับที่ผมสรุป 2 ตัวล่างไว้นะครับ ก็จะมี 62 63 65 72 73 75 92 93 95 นะครับ 95 นี้ตรงดับนะครับ แต้มรวมที่เราคำนวณได้นะครับ 5 6 7 8 9 5 6 7 8 9 ถ้าดูตามที่ผมสรุปไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 8 แต้ม 62 นะครับ 62 ก็จะเป็น 8 แต้ม ก็จะมีในแต้มรวมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ 63 9 แต้ม ก็มีนะครับในแต้มรวม อันนี้ 651 แต้มไม่มีในแต้มรวม อันนี้ 72 มีในแต้มรวมนะครับ แล้วก็ 73 นี่รวมกันเป็น 10 ก็ไม่มี อันนี้ 75 รวมกันเป็น 12 แต้มไม่มีนะครับ 91 92 ครับรวมกัน 11 ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ 2 แต้มไม่มี ก็จะมีนะครับที่ตรงกับแต้มรวมก็จะมี 62 63 72 73 นะครับ 73 ไม่ใช่ครับ ก็จะมี 62 63 แล้วก็ 72 นะครับ ก็จะมีแค่ 3 คู่นะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่า ก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมถ้าชอบจะนำไปใช้ก็ ลองพิจารณาดูนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวคิดคำนวณนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมี หลังจากที่รู้ผลสลากกินแบ่งออกไปแล้วนะครับเราก็จะมีสูตร มาลงให้อยู่เรื่อยๆนะครับผม มาศึกษาแนวทางนะครับ ว่าความน่าจะเป็นไปตาม สูตรหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวังโชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านจะซื้อเลขอะไรก็ ขอให้เป็นตัวเลขที่ถูกรางวัลแล้วกันนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ